วาเลนไทน์นะครับหลายๆคนก็จะ request มาว่าจะต้องมีช็อกโกแลตนะครับเราจะทำเค้กช็อกโกแลตแต่เค้กช็อกโกแลตสูตรนี้มีส่วนผสมของ root beer ด้วยนะครับ ก็เตรียมพิมพ์นะครับขนาดนี้ครับขนาดสักหนึ่งถ้วยตวงนะครับเราทาเนยให้ทั่วหลังจากนั้นเราโรยผงโกโก้นะครับแล้วก็เคาะส่วนเกินออกเพื่อที่ว่าเวลาเรานำออกจากพิมพ์เนี่ยจะหลุดจากพิมพ์ได้ง่ายและตัวผงโกโก้ก็จะเคลือบตัวเค้กให้มีสีที่สวยด้วยนะครับผมตั้งเตาอบไว้เลยหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทำเค้กช็อกโกแลตก็ต้องมีผงโกโก้ครับนอกจากผงโกโก้ที่จะอยู่ในส่วนของตัวเค้กแล้วตัวที่ผมใช้เคลือบพิมพ์ก็เป็นผงโกโก้สีเข้มด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นครับว่าเวลาที่เราออกจากพิมพ์เนี่ยตัวผิวด้านนอกเนี่ยสวยมากทีเดียวครับเราจะใช้ผงโกโก้สีเข้มนะครับทั้งหมดสามช้อนโต๊ะด้วยกันนะฮะ นอกจากนั้นนะครับเราก็จะมีรูทเบียร์ ใส่ลงไปเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร นะครับที่เหลือนะฮะก็จะมีส่วนประกอบของเนยไข่โยเกิร์ตนม สำหรับส่วนประกอบของเนยนะครับเราจะใส่ลงไปด้วยครับเสร็จแล้วนะครับตั้งไฟครับ ส่วนประกอบที่เหลือนะครับเรามีไข่นะครับเรามีนมเรามีโยเกิร์ตแล้วก็มีกลิ่นวานิลานะครับคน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 ผสมทุกอย่างนะครับส่วนประกอบของแห้งเดี๋ยวเราจะร่อนครับ เรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์เรามีเบกกิ้งโซดาเรามีเกลือนะครับแล้วก็เอาทุกอย่างมาร่อนครับน้ำตาลทรายขาวน้ำตาลทรายแดง คนทุกอย่างให้เข้ากันครับ เทคนิคของสูตรนี้นะครับก็อยู่ที่ว่าเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนประกอบของเหลวที่เราตั้งไฟอยู่เนี่ยนะครับเราจะใส่ลงไปในแป้งเสร็จแล้วครับยกออกมานะครับคนนิดนึงฮะ ใส่ลงไปเลยครับ คนครับผม เสร็จแล้ว ส่วนประกอบที่เมื่อกี้เราค้างไว้ครับใส่ตามลงไปครับ คนครับ เสร็จแล้วพร้อมเข้าเตาอบ ใช้เวลาอบไม่นานนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาผมใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนใช้เวลาอบเพียงแค่ยี่สิบนาทีเท่านั้นครับ เค้กสุกแล้ว ในระหว่างนี้นะครับเราจะมาทำตัวไอซิ่งในตัวไอซิ่งนะครับเราก็จะมีน้ำตาลไอซิ่งนะครับอยู่ในถ้วยแล้วเราจะให้มีทั้งรสโกโก้และก็ไอซิ่งใส่ลงไปเลยครับในหม้อนะครับจะเป็นรูทเบียร์เป็นเนยนะฮะใส่ไปด้วยกันกลิ่นวานิลานิดนึงแล้วกันตั้งไฟครับเราก็นำออกมาจากพิมพ์ครับ ผมจะเอามีดนะครับกรีดตรงกลางนิดหนึ่งครับเพราะเดี๋ยวเราจะใส่ของที่ใช้ตกแต่งลงไปนะครับ ส่วนตัวเนยของเรานะครับก็เอามาครับแล้วก็ใส่ลงในตัวไอซิ่งครับ เราก็ได้ไอซิ่งนะครับที่มีความหนืดประมาณนี้นะครับราดลงไปหน้าขนมเค้กนะครับ และนี่ก็คืออีกหนึ่งเมนูหวานๆที่ผมนำมาฝากเค้กช็อกโกแลตรูทเบียร์ครับ ไม่ว่าจะคาวจะหวานแฟนๆ YouTube ไม่อยากพลาดรายการพลพรรคนักปรุงง่ายนิดเดียวครับกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เลยครับ